สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถยนต์ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี นะครับ ก็คือ เอส ยู วี ขนาดใหญ่สักนิดหนึ่ง เป็นยอดขายนะครับ สอง เดือนแรกของปี หกห้า นะฮะ วันนี้จะพามาไล่เรียงดู ค่อนข้างจะน่าสนใจแบบหลายๆเรื่องเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของเจ้าที่ขายดีที่สุดก็คือ Haval เอช หก เอช หก เนี่ยมียอดขายเดือนกุมภาพันธ์นะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า คัน รวม สอง เดือนแรกของปีนะฮะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง คันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งแน่นอนเพราะว่า Haval เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรานะครับถือว่าไม่นานนะฮะเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานประมาณปีหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่ายอดขายตอนนี้เป็นผู้นำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำยอดขายค่อนข้างจะแตกต่างห่างจากอันดับถัดๆไปนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆและทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ที่ได้อันดับสองนะครับก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี เอช เอส นะครับมียอดขายของเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคันสองเดือนแรกอยู่ที่สี่ร้อยสองคัน ยอดขายก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ถือว่าขายเยอะพอสมควรนะครับทางด้านของ เอ็ม จี เองเขาก็ส่ง เอช เอส เข้ามาเนี่ยตอนนั้นโอ้โหตลาดนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าออปชันเนี่ยให้มาแบบเต็มที่เลยและตอนนี้ออกตัวใหม่มาแล้วด้วยนะครับถือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยน่าสนใจแบบสุดๆทีนี้มาดูทางด้านของแชมป์เก่านะครับที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งมาอย่างยาวนานนะฮะก็คือทางด้านของ Honda ซี อาร์ วี นะครับยอดขายที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคันเท่ากันกับ เอช เอส เลยนะครับแต่ว่ายอดขายรวมกันสองเดือนออยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่คัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของ ซี อาร์ วี เนี่ยจริงๆโอ้โหยอดขายก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ วันนี้การเลสซิ่งจะพามาไล่เรียงนะครับในกลุ่มนี้นะครับว่าทางด้านของแต่ละรุ่นนะฮะมียอดขายที่ประมาณเท่าไหร่วันนี้จะพามาค่อยๆไล่เรียงแต่ละรุ่นแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะครับ เอาพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของแบรนด์แรกเลยแล้วกันนะครับรุ่นแรกเลยก็คือ Outlander Outlander นะครับมียอดขายที่สิบแปดคันในเดือนกุมภาพันธ์และสองเดือนแรกนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าคัน Mitsubishi Outlander นะครับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรานะฮะประมาณ รวมๆก็ประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ว่าทางด้านของรูปร่างหน้าตานะครับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้หลายๆท่านก็อาจจะกังวลหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาด้วยยอดขายก็เลยอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็รอลุ้นในอนาคตนะฮะว่าเขาจะปรับเทคโนโลยีให้ทันสมัยกว่านี้ไหมนะครับอาจจะมีลุ้นถึงขั้น อี วี ในอนาคตได้เลย ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาเป็นรถเปอร์โย เปอร์โยสาม ศูนย์ศูนย์แปด มียอดขายในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ สามสิบเอ็ด คัน สอง เดือนแรกนะครับออยู่ที่ หกสิบเจ็ด คัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ทางด้านของเปอร์โยเองเนี่ยยอดขายเขาจะโตแบบโตมากๆเลยนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์และช่วงนี้เป็นช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับคาดว่าเดือนมีนาคมนะฮะและเดือนเมษายนเนี่ยจะทำยอดขายได้ค่อนข้างจะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับเพราะโอ้โหรถรูปร่างหน้าตาค่อนข้างจะสวยมากๆราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะเป็นแบรนด์ Mazda Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Mazda นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมียอดขายเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด คัน สอง เดือนแรกนะมียอดขายที่ สองร้อยหนึ่ง คัน ซึ่งเป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ของทางด้าน Mazda นะครับ ตอนนี้ Mazda เขาก็เน้นทางด้านของรถอเนกประสงค์นะครับ เป็นรถกลุ่มรถเก๋งนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ตลาดค่อนข้างจะยอมรับมากๆนะครับ ว่ารถใช้งานดีนะฮะออปชั่นถือว่าดีแบบดีมากๆนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็ยังคงเป็น Mazda อยู่นะฮะ แต่เป็น Mazda ตัวที่ต้องถือว่าใหญ่มากๆก็คือ ซี เอ็กซ์ แปด นะฮะ ตัว ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยยอดขายได้มากถึงนะฮะเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน สองเดือนแรกอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก คัน ถือว่าเป็นรถโอ้โหขนาดใหญ่มากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรถขนาดใหญ่ก็แนะนำเลยนะครับเป็น ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยฮะถือว่าเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดของทาง Mazda แล้วครับตอนนี้นะฮะ รูปร่างหน้าตานะครับเอาจริงๆรูปร่างหน้าตา Mazda เขาก็จะคล้ายๆกันแทบจะยกค่ายเลยนะครับแต่ก็ต่างกันที่เรื่องของออปชันนะครับเรื่องของสมรรถนะที่จะใส่มาให้แตกต่างกันรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะแต่ก็ถือว่ารูปร่างออกมาดูหรูหรายกค่ายเลยนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาเนี่ยอยู่ที่อันดับสี่นะฮะ อันดับสี่ก็จะเป็น Subaru Subaru Forester Subaru Forester นะฮะทำยอดขายได้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคัน สองเดือนนะครับรวมไปที่สามร้อยสิบสองคัน ถือว่าเป็นยอดขายที่ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับ ทางด้าน Forester เองเนี่ยฮะราคาไม่สูงนะครับต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะถึงเราจะเข้าใจว่ารถอย่างแบรนด์ Subaru นะครับ Subaru เนี่ยจริงๆเขาก็จะโอ้โหออกแนวรถแข่งนะครับเหมือนจะเป็นรถราคาสูงราคาแพงนะครับแต่พอมาเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไปเนี่ยราคาถือว่าจับต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจรถที่แบบว่าเป็นรถอเนกประสงค์ราคาไม่สูงนะครับก็ออปชั่นเยอะๆอย่างเงี้ย Subaru เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากในช่วงนี้นะครับแล้วก็เขาก็ขายดีมากๆในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะฮะหรือใครชอบหรือสนใจก็สามารถเข้าไปดูภายในงานได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสาม Honda ซี อาร์ วี Honda ซี อาร์ วี นะครับทำยอดขายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คัน สองเดือนแรกของปีนะครับอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ คัน Honda ซี อาร์ วี เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะดูหรูหราทันสมัยมากๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทางรับสำหรับ ซี อาร์ วี เนี่ยเดิมทีเขาจะถือว่าเป็นแชมป์เลยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับยอดขายก็ถือว่ามาเอาจริงๆนะฮะถ้าไม่นับ Haval เนี่ยมี เอช เอส นะครับ ซี อาร์ วี ก็ยอดขายเท่ากันเลยนะของเดือนนี้นะครับร้อยกว่าคันเนี่ยถือว่าเบียดเบียดกันมานะครับแต่ว่าตลาดผิดปกติไปนิดนึงนะครับเพราะ H Haval เข้ามาเนี่ยก็มีฐานลูกค้าที่แตกต่างออกไปนะครับแต่ ซี อาร์ วี เองนะครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่หลายท่านใฝ่ฝันอยู่นะครับรวมถึงกันเรสซิ่งเองนะฮะถ้ามองถึงรถอเนกประสงค์เนี่ยผมมองว่า ซี อาร์ วี ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องของกลุ่มราคาอยู่นะเพราะตอนนี้ผมเล็งๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมือสองนะครับถือว่าโหราคาสูงมากยิ่งเป็นมือสองเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ราคาแทบจะไม่ตกเลยนะฮะ ซี อาร์ วี ยังถือว่าเป็นรถที่เป็นยอดปรารถนาของหลายๆท่านอยู่ ทีนี้มาดูที่อันดับสองนะครับ สำหรับอันดับสองเนี่ยก็คือ เอ็ม จี เอช เอส นะฮะ เอ็ม จี เอช เอส เนี่ยทำยอดขายนะครับเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัน สองเดือนแรกนะครับอยู่ที่สี่ร้อยสองคัน ตอนนี้นะครับ เอช เอส เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดของแท้เลยนะครับในกลุ่มรถขนาดใหญ่นะครับเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่นี้นะครับ ตัว เอช เอส เองนะฮะออปชั่นเยอะแบบเยอะมากๆนะฮะหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปลองขับเข้าไปลองดูนะต้องบอกว่าออปชั่นเนี่ยโอ้โหคุณพระนะฮะเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าเรื่องของราคานะครับเรื่องของราคาเขาโอ้โหกดราคาลงไป ต่ำมากนะครับซึ่งจริงๆราคาจะไปรวมในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ซ้ำนะฮะแต่ว่าด้วยขนาดของตัวรถเนี่ยก็ต้องเอามารวมกับรถกลุ่มนี้นะฮะรถกลุ่มใหญ่เนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นรถใหญ่อะแต่ราคาขายไม่ใหญ่นะฮะว่างั้น ตอนนี้มีรุ่นใหม่ล่าสุดออกมานะครับรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับ รับรองเลยนะฮะว่าจะถูกใจแน่นอน ทีนี้มาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งของกลุ่มรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ก็คือ เอช ซิก นะฮะ ทางด้าน เอช ซิก เองยอดขายของเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่สามร้อยสามสิบเก้าคัน สองเดือนแรกของปีนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยหนึ่งคัน ซึ่งต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยค่อนข้างจะเหลือเชื่อนะฮะ เหลือเชื่อในแง่ที่ต้องบอกว่าเขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยไม่นานนะฮะ Haval Great Wall Motor เนี่ยฮะเข้ามาประมาณสักปีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาประมาณนี้แสดงว่าสินค้าเขาได้รับความนิยมนะครับการตอบรับจากแฟนๆได้ค่อนข้างจะดีแบบดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้ต้องต้องบอกอ่ะอย่างเงี้ยนะฮะ Haval เนี่ยเข้ามาแล้วก็ศูนย์บริการเขาก็ยังไม่ได้มีแบบ เยอะมากมายนะครับแต่ว่าตัวสินค้าเนี่ยโอ้โหถือว่าดีแบบดีมากๆนะครับรูปร่างหน้าตาถือว่าสวยการตอบสนองต่างๆก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็เลยทำให้ยอดขายเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทางด้านของกลุ่มรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับอตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปเยอะนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งประเทศไทยเรา สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะท่านไหนที่สนใจนะเข้าไปดูในงานมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับตอนนี้ทางด้านโปรโมชั่นเนี่ยน่าจะมีเยอะแยะมากมายนะครับมีโปรแบบโอ้โหอัดแข่งกันน่าดูเลยล่ะนะถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจ แล้วก็ในอนาคตนะครับในอนาคตเองทางด้านของ Ford นะฮะก็น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะที่สนใจรถแบบแต่ก่อนเขาเป็นรถกลุ่ม พี พี วี อะเนาะแต่ตอนนี้การคาบเกี่ยวของรุ่นต่างๆนะครับโอ้โหตอนนี้เข้าไปแย่งชิงตลาดกันน่าดูเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นในอนาคตนะครับว่ากลุ่มเนี้ยรถขนาดใหญ่รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เนี่ยมีการแย่งชิงกันประมาณไหนเดี๋ยววันหลังจะมาทำสกู๊ปให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ